Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจลุงยุทธ Channel เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงยุทธ Channel นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับ แล้วก็วันนี้ครับผมเรามาอยู่กับ ID LY กายหงิดนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมารีวิวนะครับผมมูนนักปั่นนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ มูนนักปั่นชื่อดังนะครับผมซึ่งเกียร์ผมใส่มามันจะเป็นการที่แบกแร่นิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเมื่อเข้าสู่เกมแล้วเนี่ยมันจะเหลือแร่ประมาณ 6-700 นะครับผมก็โอเคอยู่เพราะว่ามันยังใช้ได้อยู่ในเดือนนี้นะครับมี buff ลดแร่มี buff ลด cooldown Ranger นะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้เรามา test ด้วยนะครับผมว่าใช้ combo กับตัวกันบินเนี่ยมันจะแจ่มแมวขนาดไหนมันจะดีขนาดไหนนะครับผมแล้วก็มันจะป่วนขนาดไหนนะครับตัวนี้นะครับเป็น Ranger ไหวพริบนะครับผมเป็น Ranger ไหวพริบที่มีพลังเวทโจมตีนิดหน่อยครับผม2.5 ล้านนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหถือว่านิดหน่อยจริงๆนะครับแล้วก็มีความเร็วในการเคลื่อนที่100ครับระยะโจมตีคือจุดยืนนั่นเองยืนที่จุด290นะครับผมท่านผู้ชมก็ cooldown skill 1 8 วิ skill 2 9 วินะครับผมตัวนี้แร่ธาตุ9ดาว max น้อยมากๆเลยครับ 1,580 นะครับผม cooldown Ranger เมื่อ9ดาว max แล้วนั้นอยู่ที่ 4.0 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด9ดาว max ตัวมันจะดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู skill 1กันเลยก็แล้วกันนะครับส่วน skill 1เนี่ยบุกทะลวงความเร็วสูง skill นี้ขัดขวางนะครับผม การฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องด้วยนะครับผมแล้วก็มียกเลิกอมตะมี damage 500% ก็คือเป็น damage พิษนั่นเองนะครับใช้ฟองสบู่ครอบศัตรูบางส่วนให้ลอยขึ้นไปกลางอากาศอยู่ได้นาน6วินาที skill นี้นะครับผมเมื่อครอบสบู่แล้วมันจะมี damage พิษค่อยๆกัดกินไปด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็น skill ที่ทรมานทรใจฝั่งตรงข้ามมากๆเลยนะครับ skill 1 cooldown 8 วิอย่างที่บอกไปแล้วก็มีความกว้าง250 จุดนะครับ skill 1นะครับ damage พิษมีฟองสบู่ครอบให้ตัวศัตรูลอยลอยลอยขึ้นไปซึ่งยกเลิกอมตะด้วยนะครับผมมา ต่อไปครับผมก็มี เพิ่มระยะโจมตีนะครับผม 15% นะโอ้โหแม่เจ้า skill 2ก็ดีจะจัดนะครับผมแล้วก็มี reset เวลารอทักษะนะ skill นี้ cooldown 9 วิแล้วก็กว้าง 350 จุดนะครับเรามาดูเมื่ออัปเกรดเป็น 9 ดาวแล้วเนี่ยเราจะได้พลังอะไรมาบ้างนะครับผมเป็น skill Last Attack นะแล้วก็ฟื้นฟูแร่ธาตุต่อต้านการหลงเสน่ห์ครับผมแล้วก็ตามด้วยพลีชีพ 2 ซึ่งอันนี้ผมแนะนำให้เป็น Last Attack หรือพลีชีพ 2 ก็ได้นะครับผม 2 อันนี้ดีกว่าอีก 2 อันตรงกลางนะครับผม ส่วน skill ที่มากับตัวมันเลยนะคือ สร้างร่างโคลนนะครับผมก็คือ โคลนตัวเองนะครับผมอีกอันหนึ่งถ้าเกิดสลับเป็น 9 ดาวหรือว่าเป็น hyper นะครับผมจะได้โคลนนิ่งพรรคพวกซึ่งโคลนนิ่งติดดีมากเลยนะครับผม ดีจัดจัดดีจัดจัดนะครับผม Ranger ตัวนี้โอ้โหไม่มีไม่ได้แล้วครับใครไม่มีเหนื่อยแน่ผมบอกแค่นี้เลยครับผมเป็น Ranger ที่วิ่งเร็วด้วยนะครับผมท่านผู้ชมโอเคครับผมวันนี้เรามาคู่กับมูล ลดน้ำหนักแบบสุดขั้วนะครับผมซึ่ง2ตัวนั้นเป็นมูลเหมือนกันครับโอ้โหกำลังเหงื่อตกทั้งสองเลยครับผมลดน้ำหนักไปด้วยการปั่นจักรยาน <laughs> โอเคครับผมมาเรามาดูที่ด่านกันเลยนะครับผมก่อนที่จะไป PVP ผมขอ test ด่าน 444 แบบ auto เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะครับเอา โอเคครับผมเราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยเราไปที่ด่าน 444 จัดไปฮะเดี๋ยวผมขอ กด auto ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งตัวเกมอัปเดตมาเนี่ยถือว่าดีมากๆครับผมมาครับมาแล้วครับนี่ปั๊บปั๊บนี่มาแบบนี้เลยฟุบฟับนี่ยกขึ้นมาเสร็จแล้วฮะ พอยกขึ้นมาเสร็จแล้วเดี๋ยวดูตัวมูลลดน้ำหนักนะครับมันจะสอยฮะ มันจะสอยนี่เห็นไหมมันจะสอยฮะ มันจะสอยไอตัวที่ลอยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่ลอยๆโดน skill ของมูลนักปั่นเข้าไปแล้วเนี่ยไอมูลลดน้ำหนักเนี่ยมันจะคิดว่าเป็นตัวบินครับมันก็เลยจะทำการสอยครับสอยไอฟองสบู่ที่ลอยๆครับดูสังเกตครับพอลอยขึ้นไปเนี่ยมีฟองสบู่มันจะมี skill สีม่วงๆบนหัวนะครับก็คือเป็น damage พิษนั่นเองค่อยๆกินค่อยๆกัดกร่อนเข้าไปเดี๋ยวเราไป test นะครับผมในด่านบอสนกกันดูนะครับผมแต่แบบนี้คือแบบ ดีมากๆนะครับผมในด่านนะแต่ใน PVP ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ combo นี้ได้ตีตัวที่อยู่ในฟองสบู่ตายหรือเปล่าแต่ผมว่ามันก็เป็นการปั่นป่วนมากๆเลยนะครับดูครับท่านผู้ชมโอ้โห โป๊ะดูดิโอ้โหเรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ผมบอกได้เลยว่าแจ่มมากๆเลยนะครับปั๊มเข้าไปเรียบร้อยครับมูลนักปั่นปั่นสมชื่อจริงๆครับผมปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปที่ stage หลักนะครับผมด่าน396นะครับไป test skill ไปดูการวาดลวดลาย skill ของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมในด่าน 96 นะครับผมนี่มาจัดไปฮะผมจัดให้แบบ รวดเร็ว jingle bell เลยนะครับนี่กด auto ตรงนี้นะครับตอนแรกตอนใน stream เมื่อวานเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ พอเข้าเกมไปมัน auto เองอัตโนมัติเลยนะครับ PVP ครับไม่ลืมปล่อยตัวด้วยแล้วมันอัพแรกก่อนแล้วมันค่อยปล่อยตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูกันดีๆนะครับตัวเกมอัพ patch มาใหม่นี่ถือว่าสะดวกสบายหลายอย่างเลยนะครับผมใน stage จุติเนี่ยมันก็มีบอกด้วยนะครับผมว่าเรามี ranger อยู่ในคลังกี่ตัวนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับผมแต่ตอนนี้ผมขอจัดตัวนี้ไปก่อนป๊าบดื่มครับโอ้โหยกน้ำถังเบิ้ลเริ่มแล้วก็จัดไปกับบ้ามนี่ไปโอ้โหวิ่งโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยทำไมฟองสบู่แตกหรือว่ามันเป็น damage ที่รุนแรงทำให้ฟองสบู่แตกแล้วก็ตายในทันทีไม่ทันได้ยกไม่ทันได้ลอยนะครับผม โอ้โหถ้าโดนตัวลูกกระจอกคือแบบตายเลยนะครับโอ้โหแรงเกินโอ้เป็น damage พิษที่รุนแรงมากๆนะครับผมเดี๋ยวผมให้บอสมันออกมานะครับมันจะยกบอสหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมมา ขออัพแร่รอก่อน ขออัพแร่รอก่อนนะครับนี่จัดไปครับมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้วครับผมท่านผู้ชมไปออกมาโอ้โหคนนิ่งมาเลยครับโอ้โหยกถังสองถังครับยกถังสองถังแล้วก็ว้าม ลอยลอยแล้วตายเลยโอ้โหแสดงว่าลูกกระจอกด่านนี้คือ เลือดน้อยนะครับผมหรือว่าแพ้ทางมากๆนะครับนี่จัดไปครับ ติด damage พิษด้วยนะโอเคครับเรียบร้อยครับตายเลยครับ ฟ้าบ มันไม่ยกไอ้นี่อ่ะมันไม่ยกบอสนกครับแต่บอสนกแป๊บเดียวก็โดน damage พิษตายแล้วครับโอ้โห ไม่ยกบอสนกได้ไงครับเนี่ยโอเคครับไปต่อครับเดี๋ยวเราต้องไป test ด่านใหม่แล้วนะครับเนี่ยจัดไปฮะ ไป ปั่นไปต่อครับผมปั่นไปต่อยกน้ำขึ้นไปฮะยกน้ำขึ้นไปครับแล้วก็ทำการบรึบรับปั๊บนี่ยกขึ้นไปโอ้โหตายเลยครับโอ้โหลูกกระจอกด่านนี้อ่อนจัดโอ้โหอ่อนจัดครับลูกกระจอกด่านนี้คือแบบโคตรอ่อนครับรับไม่ติดฟองครับโอ้โหครับมันสามารถไม่ติดฟองได้ด้วยนะครับผมมันสามารถไม่ติดฟองได้ด้วยนะ สามารถไม่ติดฟองสบู่ได้ด้วยนะ ranger ไหวพริบตัวนี้ก็ถือว่าโดน damage ตายไหมไม่ตายครับเรียบร้อยโอ้โหโดนลูกกระจอกตีตายมี last attack ครับผมปั๊บไม่ทันได้ last attack ตายก่อนแล้วรุบ มันไม่ติดไอ้เนี่ยมันไม่ติดไอ้บอสนกนะไอ้บอสนกต้องมี skill ที่แบบว่า หลบแรงๆหลบดินแรงหลบ skill เนี่ยลอยขึ้นไปแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวเราจัดการเรียบร้อยครับผมขอเปลี่ยนด่านแป๊บหนึ่งนะครับผมเพื่อจะได้รู้ได้เห็นกันนะครับผมว่าขอด่านที่เป็นด่านที่แข็งๆหน่อยนิดนึงได้ไหมด่านแข็งๆนิดนึงได้ไหมไป เรามาดูด่านนี้ครับผมเป็นด่านแบบไหนครับเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะนานเกินโอ้พวกนี้ใช่ไหมไอ้พวกนี้ใช่ไหมมาลุยครับไปลุย let's go 2ตัวปล่อย2ตัวไปป๊าบยกถังเรียบร้อยมายกถังเรียบร้อยมาคนนิ่งออกมา4ตัวเลยครับ บรับลอยขึ้นไปแล้วโอ้โห อ่อนจัดนี่ครับผมมา ลอยขึ้นไปแล้วฟื้บ ปั๊บ ปั๊ม โดนไอ้นี่ด้วยนะไอ้โหฟองแตกแล้วก็ตายฮะโอ้โหครับมูลลดน้ำหนักมูลลดน้ำหนักอะไรแหละมูลลดน้ำหนักสอยเอาครับผมท่านผู้ชมพรัมนี่ครับลอยตีโอ้โห ทำให้ฝั่งตรงข้ามนี่อ่อนแอลงนะครับผมคิดว่านะฟรับนี่อ้ำเรียบร้อยครับซึ่ง skill หนึ่งมันเนี่ยมันจะมีลดไอ้นี่ด้วยนะลด การฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถจะป้องกันได้เลยนะครับโอ้โหมีลดการฟื้นฟูต่อเนื่องด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนในทีมของเขาเนี่ยมี buff ฟื้นฟูต่อเนื่องเนี่ยก็คือทางฝั่งนี้ก็ลดครับห้ามฟื้นฟูต่อเนื่องครับผมโอ้โห ดีจัดๆนะฮะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยครับถือว่าโอเคนะผมว่าดีจัดอ่ะเดี๋ยวเราไป PVP กันหน่อยแล้วกันนะมันจะโหดขนาดไหนนะท่านผู้ชมนะโอเคไปจัดไป จัดไปครับผม combo กับมูลลดน้ำหนักดีเฉยครับผมไปจัดมาครับผม เจอกับทีมนี้ครับมีตัวกันบินเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมโอเคเราใช้ทีมไหนครับเนี่ยทีมไหนครับเนี่ยเอาทีมนี้แล้วกันนะครับผมทีม3นะฮะไม่มีตัวกันบินนะครับมาลุยกันนะฮะจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมไป let's go ลุยครับลุยครับโอ้เนี่ยมัน auto อัตโนมัติเห็นไหมทุกคนมัน auto อัตโนมัติครับเดี๋ยวผมเอาคูณ2ออกก่อนนะมันเดี๋ยวมันจะไม่เห็น skill ลอยฮะล่องลอยโอ้โหแล้วมีคนนิ่งครับผมคนนิ่งนิดหน่อยฮะคนนิ่งนิดหน่อยที่พอไปได้อยู่นะครับผมจัดไปครับยังไม่ลอยเลยนะฝั่งตรงข้ามยังไม่โดน skill เลยครับผม อะไรครับเนี่ยอะไรครับพี่เรียบร้อยไปลุย มีลอยหรือเปล่ายังไม่มีลอยครับ skill มูลนักปั่นไม่ถึงฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าผมก็งงเหมือนกันนะครับตอนนี้โอเคครับผมเขาแช่เรามาแล้วแต่เราจะไม่อมตะนะเพราะว่าเราโชว์เหนือครับผมเพราะว่าเราโชว์เหนือโอ้โหไม่เห็นการล่องลอยของฝั่งตรงข้ามครับใน PVP ยังติดไม่ดีหรือว่ายังไงผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เท่าที่สังเกตเนี่ย ในด่านก็ในเนี่ยลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วโอ้โหกว่าจะลอยได้ครับก็ถือว่า skill ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับผมขนาดใส่เกียร์โจมตีโดนแน่นอนเข้าไปนะครับผมเรียบร้อยฮะชนะไปได้นะครับผมในเกมแรกนะครับผมไปเราไปเกมที่2กันนะฮะจะเป็นยังไงครับจะตึงขนาดไหนครับตกมา3เฉย ตกมา3เฉยทับสมิงคราครับขออนุญาตหวดได้ไหม ขออนุญาตหวดนะครับผมเพื่อคอนเทนต์แล้วกันนะครับผมทับสมิงครานะครับผมต้องขออภัยนะหากเจอกันก็จับมายัดกันได้เหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าอะไรเลยนะไปครับผมลุยครับ auto มาแล้วครับทับสมิงคาตอนนี้ของผมทีมไม่ดันเลยนะ ทีมไม่ดันเลยนะ ID ผมตอนนี้ครับดูครับดูฝั่งนู้นดันมาแบบปี๊ดปาร์สมาร์ทโฟนมากลอยแล้วครับลอยแล้วโดนเรียบร้อยลอยแล้วตายลอยแล้วก็เด้งฟองสบู่มันเหมือนอยู่6วิมันทำไมมัน6วิที่น้อยมากนะขึ้นไปลอยแล้วก็ตกเลยอะไรแบบนี้นะครับผม เหมือนว่าเป็นยังไงตอนนี้ผมไม่เข้าใจกับ skill ที่มันเกิดขึ้นนะลอยลอยลอย1 2 3 4 5 6ตกตกโอ้ยลอยนานอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยถ้าเกิดได้เกียร์กับชิ้นนี้ไปด้วยนะโอ้โห แจ่มลอยไป1 2 3 4 5 6เรียบร้อยตกดิโอเคครับตกแล้วเรียบร้อยครับ6วิครับผม6วินาทีกับการลอยครับเนี่ยคือลอยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับอยู่นิ่งครับเหมือนโดนใบไปด้วยนะผมว่า พอลอยแล้วเหมือนโดนใบไปด้วยนะจริงๆ skill เขาน่าจะบอกนะเมื่อโดนฟองสบู่แล้วจะไม่สามารถใช้ skill ได้หรือว่าจะสามารถตีแค่ธรรมดาได้แบบนี้นะ skill เขาน่าจะแบบวงเล็บให้นิดนึงนะครับผมเราจะได้รู้ว่า ศัตรูที่โดน skill ฟองสบู่เนี่ยมันจะไม่สามารถโต้ตอบอะไรได้เลยนะครับผม6วินาทีอะไรแบบนี้นะครับมาจัดไปฮะเดี๋ยวเราไปลองเองนะขอโทษคุณทัพสมิงคาด้วยนะครับผมจัดไปครับเจอ1801โอ้โหแล้วคือแบบศักยภาพ 2,000 ด้วยนะครับผมไปลุยกันต่อครับศักยภาพ 2,000 เราก็ไม่หวั่นนะครับผมไม่หวั่นนะครับสู้ตายครับผมสู้ตายครับผมไม่หวั่นโอ้โหแล้วคือแบบสลับมานี่ ลุยครับลุยครับอยู่ในมาร์ท2นี่ตึงเลยนะตึงมือตึงไม้เลยนะครับผมมาลอยหน่อยลอยหน่อยลอยแล้วฮะโอ้โหลอยเป็นแผงโอ้โหลอยเป็นแผงครับท่านผู้ชมโอ้โหโหดจัดโหดจัดโหดจริงครับผมลอยเป็นแผงครับนี่ครับโอ้โหขนาดไอตัว summon ยังลอยอ่ะไอตัว summon ที่ออกมาจากไอบาวยมทูตยังลอยครับผมทุกคนไปลุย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  let's go let's go โอเคโอ้โหโอ้โหผมโดนผลักรัวเลยฮะผมโดนกระเด็นรัวเลยครับไปกันต่อครับนี่ครับเริ่มโตกลับได้แล้วครับนี่ลอยครับโอ้โหปู่ลอยครับนาฬิกาลอยเฉยครับผมโอ้โห นาฬิกาลอยครับผมลาลาลาลอยลอยไปเลยนะครับผมเรียบร้อยครับเขาพัดมาแล้วครับผมจังหวะนี้ผมลุยกันต่อเลยครับผมพัดกลับไปเลยฮะ ป๊าบเรียบร้อยดูลอยโชว์หน่อยสิเพื่อนเพื่อนลอยโชว์ก่อนโอ้โหหายหมดเลยครับ บาวล็อกขนาดไม่มีอัปเกรดธาตุนะ กระทุ้งทีหัวแตกเลยครับผมท่านผู้ชมโอ้โหเรียบร้อยฮะถือว่าดีนะโอเคจัดๆเลยครับผมสำหรับตัวนี้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับผมเอายังไงดีสำหรับสายเติมน้อย3ฟรีหรือว่าสายที่แบบเติมหนักอะไรนะครับผมขอแนะนำแบบนี้ครับตัวนี้นะครับผมมูลนักปั่นนะครับผมถ้าเราไม่เน้น PVP มากแล้วงบเราน้อยนะครับผมก็ข้ามได้นะครับผมมันไม่ใช่ตัวแบกนะครับ มันไม่ใช่ตัวแบกที่จะแบกเพื่อนๆได้นะครับผมมันเป็นตัวเสริมครับตัวปั่นป่วนที่เป็นตัวเสริมดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยข้ามได้ก็ข้ามนะครับผมแล้วแต่ดุลพินิจของคนผู้เล่นเลยนะครับผมจะเอายังไงครับ แต่ถ้าเกิดอยากเสี่ยงอยากสุ่มอยากวัดก็สุ่มมาเล่นได้นะครับผมไม่ได้ขี้เหร่ครับไม่ได้ขี้เหร่ครับเคลียร์ด่านเคลียร์อะไรก็ถือว่าดีครับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมอยากให้คิดแบบนี้ครับคือต้องคิดว่าเราจะหา Ranger ดีๆตัวแบกสักหนึ่งตัวเนี่ยก็ต้องคิดให้เยอะๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากเสี่ยงก็เอามาได้ครับจัดไปครับท่านผู้ชมโอเคครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ